ว่าเราไงดูถูกเราอย่างงู้นอย่างนี้มันหาว่าเราขโมยถ้วยเข้ามาขโมยช้อนเข้ามา
เอากล่าวหาเราแบบนั้นแล้วเราได้ทำไหม
ก็ไปขอเข้ามาเนี่ยที่ไอ้คนนั้นน่ะที่ให้บุหรี่มาแถวน่ะเราก็ไปบอกเขาบอกเนี่ยเขาว่าเจน่ะขโมยถ้วยโอ้ยมันยกบ้านไปเลย30 กว่าคนจะไปกระทืบอ่ะ
แค่ขโมยถ้วยนี่นะ
ใช่กล่าวหาเราไง
ยกบ้านมาหาเรา30 คน
ยกบ้านไปหาอีกคนที่ว่าเรานะเลยคนนั้นน่ะ
โอ้
เขาจะปกป้องเราไง
ครับ
คลิปนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ 18 ปีขึ้นไป เด็กๆที่อยากรับชมควรมีผู้ใหญ่แนะนำนะครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
แก
ครับ
ส่งเสื้อทำไม่เหมือนหรอกเบี้ยวไปแถบก็ได้ <laughs> เราพออยู่ข้างนอกเราไม่เคยทำอยู่ข้างในก็เย็บ <laughs> ประดิษฐ์ประดอย ได้หมด
คือมันเป็นข้างในอ่ะ
ใช่มึงจะใส่ได้หรือไม่ใส่ได้ก็เรื่องมึงดิเราทำคนเดียวอ่ะ มันก็จ้างเราคนเดียว
ครับก็ได้มาก็เปย์ได้มาก็ไปเปย์
เปย์ผู้ชายโอ้ใช้อาทิตย์ละ40 กว่าซอง
โอ้โห
รักเขาคนละแดนแล้วแต่ถึงจังหวะที่เราย้ายเรือนจำเพราะเราตัดสินตลอดประหารเหลือตลอดเราอยู่ไม่ได้เพราะโทษตรงนั้นรับ15
อ่ะ
ปี
ครับเราเยอะคดีการเข้าออกไปศาลเนี่ยคือกี่ปีกว่าจะตัดสิน
ก็ร่วมปีกว่าๆปี6หรือปี9จะไม่ได้แล้ว
ซึ่งเราไม่ได้สู้อยู่แล้ว
รับสภาพ
ถึงวันตัดสิน วันนั้นเขาศาลพิพากษายกมาอะไรกับคดี
ประหารชีวิตเหลือตลอด
รับจ้างฆ่า
ใช่
ยกประหารชีวิตเนื่องจากจำเลยรับสารภาพเหลือตลอดชีวิต
เหลือ ชีวิตใช่
เป็นไงแม่พอศาลสิ้นสุดคำพิพากษาจากประหารชีวิตเป็นตลอดชีวิตความรู้สึกแม่ตอนนั้นเป็นไง
มันก็เฉยๆอยู่ แต่พอเราเข้าไปตรงนั้นพอเราแบบโทษตลอดคือศาลพิพากษาแล้วคือตลอด ชั้นต้นนะ
ครับ
มันก็ต้องมีอุทธรณ์แต่เราไม่พูดถึงอุทธรณ์ใช่ป่ะพอเรารับสารภาพเราไม่มีวันออกอยู่แล้ว
ครับ
นึกว่า
ครับ
เราก็แบบ คิดถึงแม่พอคิดถึงแม่เท่านั้นเนี่ยน้ำตาเนี่ยมันไหลเองเลย ไหลพา พาพาเหมือนแบบเราไม่เคย ทำความดีกับแม่เลยไม่เคยเลยนะ
ครับ
ไปออกรถอะไรต่ออะไรก็หลอกลวงคือแบบให้เขาไปออกพ่ออะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วก็แบบไม่ส่งแม่ก็ปลูกกล้วยเราก็โลละ5 บาทสมัยก่อนน่ะ
ครับ
เรามาขอที2,000แม่ก็ไปตัดกล้วยที400 โลกล้วยไข่อะเราก็มาหลอกไปเที่ยวผู้ชายแม่แทบจะไม่ได้กินน่ะ
ไม่ได้สนใจอะไรเขาเลย
ไม่ได้สนใจ ตอนนั้นน้ำตาเราไหลแบบ3 วันอ่ะ
ครับ
แล้วเราคิดในใจว่ากูจะได้ออกไปไหม กูจะได้ออกไปไหมกูจะได้ออกมันอยู่ในหัวสมองเราเนี่ย
ครับ
เพื่อจะได้ออกไปดูแลเขานึกว่า
ครับ
แล้วกูจะต้องทำยังไง พอหลังจาก3 วัน เราก็ย้ายไปหรือจังหวัดเราย้ายไประยองไปอยู่แดน4ได้ประมาณ3
อืม
วัน เราโทษสูง
อืม
เราก็ไปอยู่ในแดนควบคุมโทษสูง
ปีอะไรฮะที่แม่ย้ายไปเรือนจำระยอง
ปี52แล้วตอนนี้เราไปก็แบบว่าแบบเราไม่มีตังค์ไม่มีญาติไม่มีอะไรคือเราก็ไม่ได้อะไรนึกภาพปะ
ครับ
มันก็ดูถูกอะไรสารพัดแหละในคุกอ่ะ
ใครดูถูก
มันนักโทษด้วยกันน่ะเรา
แล้วไปวันแรกเป็นไงเรือนจำระยอง
ไม่มีใครมาเอาเราหรอก
เพราะอะไร
ดำปีเลยอยู่ใต้เหลาตากผ้าดำกินว่าแดดมีที่ไหนก็เทยผีตัวดำตากแดดแดดอ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ผอม แก้มตอบ
อืม
ตอนนี้ว่าอยู่แล้วตอนนี้ก็มีแบบคนผู้ชายย้ายมาจากของเปรมและยาวอ่ะ
อืมชุดเรือนจำลาดยาว
จะติ๊ก ใช่ย้ายมา2 คนแล้วมันรวยมันก็มีกระเทยแบบอีกคนนึงเนาะ
ครับ ครับ
มันก็ไม่เอาก็ผลสุดท้ายก็มีอะไรกับเราและ
คนที่ย้ายมานะ
ใช่คนรวย
เราก็อยู่ห้องนั้น
แล้วตอนนี้สมัยก่อนมันมีอุ้ยอีอุ้ยเข้าไปได้
อะไรนะ
อุ้ยอีอุ้ยอีอ่ะ
คืออะไรวีวี
เฮียหมาสารพัดอ่ะมันเข้าไปได้ทำไม
อ๋อ อืมเข้าไป
ใช่ มันก็ดูอะไรมันก็หลอนแล้วก็ป้อนข้าวป้อนน้ำให้ตังเรา50,000แล้วก็เป็นคนแรกที่เอาพนีเข้าเลย
อืม อ๋อสรุปก่อนหน้านี้ระยองเนี่ยมันไม่มีของสิ่ง
ไม่มีอ่ะ ใช่
ต้องห้ามของเรือนจำเข้าไปเลย
ไอ้นี่มาระบาดเลยค่ะ
พอคนชื่อเนี้ย
ใช่
ย้ายมาเนี่ย
ระบาด
ซึ่งมาเป็นผัวเราเนี่ย
ใช่
ก็เอาพวกนี้เข้ามาได้ให้ตังค์เรา50,000
ใช่ ใช่
เคยไหมตั้งแต่เราติดมาพัทยาจนมาถึงเนี่ยก่อนเขาให้ตังค์เนี่ยมีไหมใครเคยให้ตังค์เราบ้าง
ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนอกจากพ่อแม่ไม่มีใครให้
มีแต่เราไปให้เขาถูกไหม
ใช่
แต่คนนี้เป็นคนแรก
คนแรก
ที่ให้เรา50,000
ใช่เราก็ส่งให้แม่เลย
เฮ้ย
ให้พี่สาวคนโต10,000
ครับ
ให้หลาน10,000ให้น้องชายมันพิการไง10,000
อืม
แล้วให้พี่สาวอีกคนที่ดูแลแม่25,000
อืมเขาดูแลแม่
มันเป็นเพื่อนใช่ใช่
ครับ
แล้วมันบอกอีก3 วันเดี๋ยวให้อีก50,000
ก็เป็น100,000เลยนะ
ใช่แล้วตอนนี้พอวันที่3กลางคืนอ่ะมันดูดมากใช่ป่ะเราก็ทาปากดำมันกลัว
อืม
มันไม่กล้ามานอนกับเรามันหลอนนะนึกภาพหลอนป่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้พอลงห้องมาประมาณมันก็เดินห่างเลยมันไม่ก้าวไกลเลยเราก็ไม่ไกลมันไม่ใกล้เราอะนึกว่าป่ะมันกลัวเราอะมันก็ออกลูกสาวเดินแบบกวนตีนนะนึกว่าป่ะถือว่ามันเป็นใครใหญ่อะไรอะไรใครก็สยบอะไรมันเงี้ยมันแบบ
อืม ครับ อืม
มันเป็นคนโวยวายด่าคนนู่นนี่นั่นนึกภาพป่ะ
ครับ
ประมาณ9:58 8:00หรือ9:58 52อะไรนี่จำไม่ได้
อืมจำแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เกิดอะไรขึ้น
ก็นอนอยู่ตอนนั้นกินยาคุมอยากเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆกินยาคุมแบบตอนนี้แบบเราก็ไม่ค่อยมีแรงเนาะมันมีเพื่อนมาที่ย้ายไปด้วยกันอ่ะ
อืม ครับ
มันก็มาเรียกเราก็นอนอยู่
ราสเบอร์รี่ หอม หวาน เข้มข้น เติมความสดชื่นให้คุณต้อง K&S Thailand
บอกเจ๊เจ๊ไอ้ติ๊กโดนตีเราก็ค่อยเดินเดินแล้วก็มองไป มันเห็นคนเยอะอะลุมอะ
ครับ
เราก็มองไปแล้วก็เพ่งเราจำเสื้อกล้ามมันได้ลายสีดำกับแดงมันห่างประมาณสัก50 เมตร
ครับ
เราอยู่กลางสนามฟุตบอลไงตะวัดเลยเฮ้ย ก็ชักเหล็กมาแล้วก็วิ่ง
เดี๋ยวก่อนนะแม่จ้อก็พกเหล็กอยู่ติดตัวตลอดเลยเหรอ
พกเหล็ก 3 อัน
อือหือทุกวันเลยเหรอ
ทุกวัน
เพราะอะไรทำไมถึงต้องพกอ๋อ
เหล็กจากมันแหละมันมี 7 อันนู่น
อืม
มันแบ่งให้เรา3
ครับ
วิ่งเข้าไปปุ๊บเราก็คนมันก็ฮือกันออกจากร่างตรงนั้น
หลังจากที่เราตะโกนไปอย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้วตอนนี้มันก็ไปยืไปนั่งแบบบางคนแบบมันกลัวเราเห็นนึกว่าแต่เราเห็นหมดแหละ
อืม
นึกว่าวะ
ครับ
ไอ้พวกที่นั่งตรงนี้มันสมมติที่จะมานั่งตรงนี้มันก็ไม่ใช่นึกว่าวะ
ครับ
ในคุกก็เธอโล่งรู้
ครับ
เราก็ไม่ได้อะไรเราก็เดินเข้าไปเราก็จะโอ้ยเลือดแบบมันสมองแบบเศษกะโหลกอะอยู่หลังหัวเนี่ยมันก็กองอยู่ตรงนั้นอะ
โอ้โห
ข้างห้องอะแล้วก็เลือดเต็มห้องน้ำอะเต็มเลยเราก็มองไปสมองไหลอะเราก็จะมือแตะตอนนั้นนะมันตันไปหมดแล้วสมองอะคือแบบ
อืม อืม
ไม่เหมือนไม่มีความรู้สึกอะตอนนี้หัวหน้าเจ้าหน้าที่หนูออกมาก่อนก็มีผอชะลอออกมา เรามาจับ เราก็ไม่ได้ร้องไห้อะไรเลยตอนนั้นคือแบบมันแบบสุดๆแล้วนึกว่าวะ
อืมสตันไปแล้วอ่ะอืม
เห็น ตันไปเลยคือน็อกไปเลยอะแล้วเราก็มานั่งร้องไห้แต่ก็มาเคลื่อนย้ายแล้วอะไรโน่นนี่นั่นเลือดเต็มหมดเลยมันแบบมันก็ยัง เนี่ยเราก็มอง
ก็ยังมีขยับอยู่อ่ะ
ใช่ใช่มันตุ๋ยไปแล้วล่ะแต่มันเส้นมันอึดยืดอึดมันใช่ปะ
อื
มันขาดหายใจไปแล้ว
ม ครับ
มันก็มีขาใหญ่คนหนึ่งมันบอกว่าบีบอะบอกว่าเอายาเอาโทรศัพท์ไว้ไหน7 เครื่องอะซึ่งเราไม่มีเลยนี่ไม่ได้เก็บอะไรมันมีคนเก็บของมันแต่ไอ้คนเก็บมันก็ใส่ร้ายเรานึกว่าปะ
ครับ อืมเขาตั้งใจที่จะโบยให้เรา
โยนงานให้เราไงใช่
ทั้งๆที่เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เราแต่เขาตั้งใจโบยให้เรา
ใช่ ใช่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 มันก็ตั้งตนเป็นพ่อบ้านเนี่ยมันเดินหัวไง
ครับ
แล้วตอนนี้ได้ไอ้นั่นก็มาคุยอ่ะกูช่วยมึงไม่ได้นะจ้อนะมึงต้องจบนะคือแบบกูช่วยมึงไม่ได้พูดอยู่นั่นแหละ
อืม
เราก็พูดเรื่องจริงเนี่ยจะไม่ได้มีจะไม่มีจะก็พูดอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีจะไม่มีอะไรเรามีให้หมดแล้วจะไม่มี
การ
แล้วตอนนี้วันที่3เราก็นอนเลยเหล็กก็อยู่ที่เอวเนี่ยเรานอนเราอยู่มุมห้องไง
ครับ
แล้วก็พิงมุมห้องเห็นไหมมันจะมีปิดกล่องแล้วอะในคุกก็ปิดกล่องเขาจะเข้ามาปิดกล่องปะ
อืม ครับ
มันมีกล้องวงจรปิดมันจะเตรียมเอาอะไรปิดกล้องแล้ว
เออเพราะว่าเขาก็เชื่อว่าของต้องอยู่ที่เราเราต้องรู้อ่ะ
ใช่ ในเมื่อไม่บอกก็คือเพิ่งต้องจบอะ
อืม
นึกว่าปะ
ครับ
แล้วในดวงเราคือแบบเราก็เคยเลี้ยงคนให้คนกินอย่างเงี้ยเขาก็ไปบอกเจ้าหน้าที่บอกว่าจ้อจะโดนปิดกองเจ้าหน้าที่ก็จับจ้อย้ายวันนั้นเลยค่ะ เย็นนั้นเลย
อืม ย้ายไปไหนฮะ
ย้ายไปอีกแดน
อืม
5
จากแดน
3
สามไปแดนห้าคืนนั้นเลย
5 เย็นนั้นเลย
อืม
พอย้ายไปปุ๊บโอ้ยพอคนมันดูกันเต็มหมดพอจะรอนี่เหมือนนางงามเลย
อื
มันสวย
ม
เราก็ไม่กลัวอะไรเราปล่อยจอไปร้อยโน่นเข้าแถวกันนักโทษฮือฮาฮือฮาเลย
เออ
เชิดค่ะเราก็ขึ้นไปบนห้องมันมี40 กว่าคน
ครับ
เขาห้ามนักโทษเลยคุยกับเรา
เจ้าที่ห้ามเลย
ห้ามนักโทษคนอื่นคุยกับจ้อเลย
ครับ
บนห้องเขาก็เอาขาใหญ่เป็นผจลไปดูอยู่ในห้องสองคนเขากลัวจ้อจะทำร้าย
อืม
ตัวเองอ่ะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยจ้อก็เสียใจเนาะมันตายเนาะร้องไห้ร้อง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 ไห้อ่ะแบบมันวนเวียนวนเวียนอยู่ในห้องในหัวสมองอ่ะกูจะทำไงวะกูแบบเสียใจมากนึกว่ามันเป็นคนผู้ชายคนแรกที่ให้เงินเราแล้วเราก็รักมันรักมากแล้วเราไม่สามารถช่วยมันได้มันตายต่อหน้า
ซึ่งเราก็รักเขามาก อืม
แต่ถามว่าถ้าวันนั้นถ้าเราอยู่กับมันคู่เราก็ตายคู่แหละแต่มันไม่กล้าถามถ้าเราอยู่ด้วยอ่ะมันรอทีเผลอถ้าเราอยู่กับผู้มันไม่ทำเราไม่กล้าเราอยู่อย่างเงี้ยมันก็กลัวเรา
อืม
เพราะมีขาใหญ่ถามว่าในแดนเนี้ย200 กว่าคนน่ะคนที่น่ากลัวที่สุดคือใครรู้ไหมมันตอบว่าไง
ตอบว่าอะไร
เจ๊จ้อ
ใช่เหรอ
ใช่แล้วเราเข้าไปคดีอะไรล่ะ
แต่เราก็ยังไม่ได้สร้างวีรกรรมหรือยังไม่เคยไปแสดงฤทธิ์อะไรเลยนะ
ไม่เคย ฉันนิ่ง ไม่ นิ่งนิ่ง
แต่ขึ้นชื่อว่าแม่จ้อเลย
ใช่
เจ๊จ้อเลย
ฉันนิ่งก็มีพอจะรอคุมดูแลเราก็คิดวนเวียนได้3 วันนะเราใจแวบนึงกูไม่ไหวแล้วตายดีกว่า
คิดที่จะฆ่าตัวตาย
ใช่คิดจะฆ่าตัวตายเลยโอ้ยพอคิดว่าตายดีกว่าเนี่ย มันสบายเลยนะ
หรอ
ใช่แต่วุบเดียวเท่านั้นแหละกูยังตายไม่ได้กูอยากจะรู้นักว่าไอ้คนที่ทำร้ายผัวกูอะพบจุดจบยังไง
กูยังตายไม่ได้
ใช่กูยังตายไม่ได้ก็เลยบอกว่าโกนหัว สั่งคนในนั้น
ครับ
ที่ดูแลเรานะจะเขาเรียกจะทึมตัวใหญ่เป็นพ่อบ้านตามย่านจะทึมยิ่งอ่ะ
จะอ๋อจ่าทึมเหรอ เดรัจฉานเออ
เดรัจฉานตัวใหญ่แต่เขาใจดีเขาเจ้ามากเป็นคนโกนหัวให้ด้วย
ใช่ ใช่ ครับ อืม
โกนหัว
ครับก็แสดงแม่จ้อก็คือซีกับจ่าทึมด้วย
ใช่ใช่
ครับ
เขาเป็นพ่อบ้านใหญ่ไง
ครับ
เขาสามารถสั่งได้ในคุกอะรู้อยู่จะสั่งให้เป็นให้ตายได้หมดแหละในคุกอะมันเป็นอย่างนี้
ครับ อืม ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็สั่งอย่าเพิ่งมาให้ดูแลเพราะหัวหน้าแมวให้ดูแลเขาเป็น เขาซีใหญ่ซีเจ็ดอะให้ดูแลให้ดีแล้วตอนเนี้ยเราอยู่อย่างนั้นเราก็เซ็ง
อืม
เราไม่ได้อมมันนึกภาพออกปะ
อืม
จะไปอมจ่าทึมก็ไม่ได้
ไม่นึกภาพตามไม่ทันเลยนะ
ทำไม
หุ่นทหาร
ใช่
โกนหัวแบบความผิดแต่ไว้ทุกข์
ไว้ทุกข์แล้วก็สักชื่อองค์อาจ
ระยะเวลาที่ขังนานไหมกว่าจะลง
ก็ประมาณ 6-7 เดือนอะอยู่บนนั้นอะ
อืม
ใหม่ๆก็โหยไข่พะโล้วันแรก
ครับ
เป็น20 ฟองให้เราแดกอะเราจะแดกไหวไหมนานๆเข้าก็เหมือนเดิมแหละเหมือนนักโทษทั่วไป
อืม อืม
ดีเฉพาะวันแรก2 วันแรกครับ
เพื่อไม่ให้เราคิดมาก
แล้วก็แดกไม่ได้แล้วนี้เขาก็เขียนคำร้องเขาก็เรียกเราไปคุยคุยหัวหน้าฝ่ายเนาะเขาสนิทเขารักเราอะเมตตาเราแล้วตอนเนี้ยพูดถึงไข่พะโล้แล้ว
อืม อืม
รู้สึกหิวหิวไข่
คืออันนี้หิวตอนนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหอ๋อหิว
มีอะไรแดกไหม
พี่เจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
ครับชื่อ นุกครับผม
พี่นุก
ครับผม
อันนี้อะไรฮะโอ้พอแม่ผมบ่นหิวมาเลย
ครับ อันนี้จะเป็นผัดฉ่าปลาคังนะครับอันนี้จะเป็นชูชีปลาแดงครับ ครับ
โอ้ย
เราใช้ปลาแม่น้ำเลยครับไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับผม
โอ้โหชูชี
ครับ
ดูความเข้มข้นแล้วก็
มา
มาอีกแม่จ้อมาอีกมาอีกครับแม่จ้อ
อันนี้เป็นต้มยำปลากดคังนะครับผม
แม่จ้อหิว โอ้โห
ครับ
my god
ครับ
อย่า สนใจไหม
มาเราก็กินบางวันเอาอร่อยนะ อร่อยนะ
เพราะฉะนั้นฝากร้านด้วยร้านนี้ร้านอะไร
แค นโมริเวอร์ไซด์
เอ
พยุหคีรี
อโอ้โหเกือบไม่ได้กินแล้ว
ยังไม่ค่อยได้จำไง
แพนโมริเวอร์ไซด์
แต่อร่อยทัก
อยู่พยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์
ไปว่า ใช่ใครอยากจะเจอคุณแม่ก็ทักมานะแล้วก็คุณแม่ก็ได้มาแดกด้วยแต่อร่อยอร่อยร้านเนี้ย
ผมขอบคุณพี่นุกด้วยขอบคุณ
ครับขอบคุณ
นะขอบคุณ
ครับพี่
มากครับ
นะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเราไม่ให้เสียเวลาเราก็ทานไปกินไปเล่าไป เป็นไงแม่
แต่ปกีไปเรื่อยอร่อย
รสชาติเป็นไง
อร่อยดิ
อ่ะแม่เล่าต่อเลย
ตอนนี้ก็เขียนคำร้องไงเดี๋ยวเขาก็เรียกไปแล้วก็โอเคเขาก็เซ็นมาให้ลงได้ ลงให้ไปอยู่บนจัดเลี้ยง
ครับ
ทีแรกให้ลงมาอยู่หน้าฝ่ายก่อนเขาห้ามคุยกับใครนะโทษคนอื่นห้ามเข้าใกล้ก็จะมีผอชลมาคอยดูแลเราคนนึง แล้วเนี่ยเราคิดในใจเราคิดแล้วไม่มีใครทำอะไรเราหรอกแต่เขากลัวไงถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปเขาต้องรับผิดชอบ
ครับ แล้วเพราะอะไรทำไมห้ามนักโทษเข้าใกล้เรา
เพราะเราเป็นพยานไง
ครับ
พยานให้คนเสียชีวิตอ่ะ
อ้าวแล้วแม่จ้อไม่อึดอัดเหรอ
นี่ก็ตะมอยไงตะมอยเดินไปนู่นไปนี่ไปแบบไปเยี่ยวไปอะไรเขาพอจะรอเดินตามเงี้ยไปเยี่ยวแล้วแอบเดินไปเดินมาจนแบบไม่ต้องมาตามฉันนู่นนี่นั่นแล้วก็คุยกับคนนู้นคนนี้เขาก็เราก็ปล่อยตามปกติพอแดนนะเขาเอ็นดูเราเขาเรียกเราเข้าไปคุยเรื่อยเนี่ยเขาก็บอกเจ้าอยู่บนจัดเลี้ยงนะแล้วตอนนี้เราไม่มีอะไรนึกเปล่าเราก็ไปหาคนที่เรารู้จักหมายถึงว่าแต่ก่อนมันติดต่อผัวเก่าที่คนที่ตุ๋ยอ่ะเพราะว่ามันเป็นหนี้อยู่200,000เป็นหนี้การส่งอะไรกันนะข้ามแดนก็รู้อยู่นะ
เขาเป็นหนี้ผัวเรา
ใช่ข้ามแดนมันมีข้ามแดนนะเนาะเราก็ไปหาเขาเราก็ไม่ได้ทวงตรงนั้นหรอกเขาให้บุหรี่เรามาแถวนึงเขาบอกอยากกินอะไรก็มาหาเขาเราก็เกรงใจเขานึกภาพว่าเราก็ไปขอถ้วยเขามาใบนึงถ้วยจานข้าวอ่ะเขาให้มาใบเราก็บุหรี่ไปแลกน้ำปลาซื้อน้ำปลาเราก็ไปฝากกระเทยด้วยกันมันอยู่บนจัดเลี้ยงมันทำตัวมันขายใหญ่นะกระเทยอ่ะมาที่เรารวยๆอ่ะเราก็อาศัยให้มันมีปี๊บอยู่อะเก็บสัมภาระ
ครับ
เราไม่มีตู้อะไรก็เราก็ไม่มีสมบัติอะไรด้วยใหม่ๆโอเคเราตอนหลังมันแบบมันว่าเราไงดูถูกเราอย่างงู้นอย่างนี้มันหาว่าเราขโมยถ้วยเข้ามาขโมยช้อนเข้ามา
เอากล่าวหาเราแบบนั้นแล้วเราได้ทำไหม
ก็ไปขอเข้ามาเนี่ยที่ไอ้คนนั้นน่ะที่ให้บุหรี่มาแถวน่ะเราก็ไปบอกเขาบอกเนี่ยเขาว่าเจน่ะขโมยถ้วยโอ้ยมันยกบ้านไปเลย30 กว่าคนจะไปกระทืบอ่ะ
แค่ขโมยถ้วยนี่นะ
ใช่กล่าวหาเราไง
ยกบ้านมาหาเรา30 คน
ยกบ้านไปหาอีกคนที่ว่าเรานะกระเทยคนนั้นน่ะ
โอ้
เขาจะปกป้องเราไง
ครับ
บอกโอ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นไม่เอาไม่เอา เขาก็ขึ้นไปก็ด่าบอกอย่าไปอย่างนี้กับเจกูพูดออกตัวไง
ครับ
เราก็อยู่ไปปุ๊บเราก็เห็นเราก็ไปยืมกาแฟก็2 ซอย
ไปทำอะไร
มันมีกระเทยอยู่ร้านค้าอยู่คนหนึ่งเราก็เอาไปให้เขาเราก็เอาขนมมา20 ชิ้น ชิ้นละ10 บาทอะเรามาขายชิ้นละ15ได้กำไรวันละ100ละ 100เราก็ขายได้สักครึ่งเดือนตอนนี้เราก็เขียนจดหมายข้ามแดนไปหาคนที่ว่าเราเคยดูแลเขามันก็เขียนจดหมายตอบมาอีกคนนึงมันบอกให้ไปเอากาแฟคนนี้100
อืม
ฟอยล์เท่ากับ10,000
ครับเปรียบเป็นเงินนะ
ให้มา 10,000
ครับ
นี่อีจ้อมาลงเลยค่ะกลับกลายเป็นเราขายร้านใหญ่ที่สุดเลย
โอ้โห
ในแดนนั้นนะได้กำไรวันละ15,000
กำไรวันละ15,000
ใช่
ขายอะไร
ขายกับข้าว
ใช่เหรอ
ใช่ดูแลตะกร้าแต่ก่อนก็มีตะกร้าเจ้าหน้าที่เขาให้เจ้าหน้าที่เอาสามารถเอากับข้าวเข้ามาในเรือนจำได้
ครับ
นึกว่าปะ
เป็นสวัสดิการของ
แต่ของเจ้าหน้าที่ตอนนี้เราก็ต้องดูแลต่อ
เจ้าหน้าที่ อืม
เราก็จะสั่งให้เอานู่นมาขายนู่นมาขายแล้วก็ได้กำไรเอา5,000 5,000
เราก็เป็นเหมือนหน้าที่เป็นพ่อค้าคนกลาง
คนกลาง
กินกำไรอีกทีหนึ่ง
ใช่เพราะเราให้เซ็นน่ะ
ครับ
พอได้10,000อีก5,000เราก็เลี้ยงนักโทษแจกนักโทษอ่ะ
อีก10,000เราเก็บ
คือนะเก็บเราก็รู้จักคำว่าให้อยู่ในคุกรู้จักคำว่าแบ่งปันในคุกแล้วตอนนี้คนที่คือเขานับถือเราตรงนี้เขาตรงที่แบบมันจะมีในแดน5มันจะมีพ่อบ้าน37คนประมาณ30 37เนี่ย
เฉพาะพ่อบ้าน
ใช่แต่ละบ้านบ้านละ20บ้างบ้านละ100บ้างบ้านละ200มันจะเป็นบ้านบ้านนู้นบ้านนี้นึกว่าปะ
อืมนึกออกครับ
มันจะไปรวมตัวแล้วตอนนี้เราก็เรียกมาเลยเราให้กับข้าววันละ3 ถุง
แม่จอให้เนี่ยนะ
ใช่
ทำไมเราต้องให้
อยากให้พ่อบ้านไปบอกลูกบ้านนะอย่ามีเรื่องอย่ามีเรื่องเพราะถ้ามีเรื่องในคุกเป็นไงมันจะบีบ
เจ้าหน้าที่ก็จะมาบีบ
ใช่เขาจะมาบีบตอนนี้เราก็สบายได้นักโทษอ่ะ
เพื่อไม่ให้เขามาบีบเราเพราะว่ามันจะได้ไม่มา
<laughs> ผ่อนคลายไง
เกี่ยวกับธุรกิจเราเปล่า
ธุรกิจเราด้วย
มันจะได้มาไม่กระทบกระเทือน
เดี๋ยวก็มาจู่โจมเดี๋ยวก็มานู่นมานี่เราก็ของนู่นนี่นั่นไง
อืมเราก็เลยใช้วิธีนี้
เราก็แบ่ง วิธีนี้
อ่า
แม่เป็นคนฉลาด เราก็เลยเกรงเขาก็เลยเกรงใจไง
อืม
พ่อบ้านอ่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้ไม่มีคนไหนที่จะโกงเราเลยนะเพราะเขากลัวพ่อบ้านทำโทษถ้าเราไปบอกอ่ะ
ครับอันนี้เป็นหัวคิดที่เก่งมากใช้แกง control คนอื่น
ใช่
เอาอยู่หมดเลย
<laughs> อยู่มันก็เรียกแม่ประมาณ300-400 คนนะเราจะเข้าห้องน้ำเนี่ยไม่ต้องเลยนักโทษ3-4 พันเยอะไหม
เยอะ
ตอนลงห้องอ่ะมันบอกลบลบลบผมจะรอที่เราก็เลี้ยงมันอ่ะ
ครับ
มันตึกกระบองลบลบแม่จ้อมา
อืม
จะกล้าไหมเราก็ด่ามึงเป็นเฮียอะไรเฮีย
อ๋อแต่เราไม่ต้องการอะไรแบบนั้น
เราไม่ต้องมาอย่างนั้น
อืม
เวลาเราอาบน้ำก็มีคนดูแลคือแบบตักน้ำให้เราอาบนู่นนี่นั่นหมด
ครับ
ตอนนั้นก็มีผัวอยู่5 ชู้1
ฮะ มีผัวห้าคน
5 คนชู้1
แล้วดูแลกันยังไงอ่ะผัวห้าคน
ไม่ต้องรู้แล้ว
เราอมงูเขาเขาอมงูเราอะมีไหม
มีหมดแหละ
มีอีกเหรอ
ทิ้งร้ายยิ่งกว่าเธออีก
เฮ้ย
เอาติดหนี้เขาว่า
ครับแล้วแม่จ้อทำไง
รู้จักติดหนี้ในคุกไหมล่ะ
เข้าใจอย่างผมเนี่ยไอ้ตัวลายเนี่ยไปทำเล่นการพนันหรือไปกู้อะไรก็แล้วแต่ติดหนี้เขา
คิดว่า ติดหนี้ ใช่ ร้ายไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะแต่ติดหนี้อ่ะ
แล้วยังไงแล้วมันเกี่ยวอะไรแม่จ้อ
มันก็โดนสามแข้งไงรู้จักว่าสามแข้ง
โดนเตะ
โดนเตะนั่งยองๆคุกเข่านั่งเงี้ยนั่งยองๆอ่ะแล้วก็กอดอกแล้วเขาก็เตะสามแข้งอ่ะเตะแรงๆอ่ะ
ครับ อืม อืม
วันละสามแข้งสามแข้งเธอทนไหวไหมล่ะ
คือจนกว่ามึงจะเอามาให้กูก็คือว่าโด่นทุกวันเลยวันละสามแข้งสามแข้ง
ใช ใช่ใช่ มันก็มาหาแล้ว
อืม
เจ๊รับจบให้ผมหน่อย10 ฟอยทำได้ทุกอย่างไปเข้าบล็อกอุ้ยดูดเนียนเนาะ ฟันไม่โดนเลย
เก่งกว่ากูอีก
ไม่สงสารลายเลยจากหัวเผาแล้วดำไปจากหัวฟันไม่โดนเลยนะทำไมเก่งขนาดนั้น
คือคิดเลยว่าเก่งกว่ากูอีกอะไรเงี้ยนะ
ปลามันถอดฟันออกระหว่างตอนนั้น จริงมันก็ไป10
อืม
ฟอย
อืมก็คือเราจบให้เลย
ให้มันไป เดี๋ยวมาอีกแล้วติดใจอีกเป็นนี่อีกใช่เป็นนี่อีก
คนเก่ามาอีก อืม
จัดเลยค่ะ
ผมนะ
น้ำหน้าเลยค่ะ
อืม
พาดคอเลยครับนี่
โอ้โห
ขี้นี่พุ่งเลย ขี้พุ่ง
เปลี่ยนเรื่องเลยเอาแล้วหลังจากนั้นใช้ชีวิตเป็นไงในเรือนจำระยองมีเรื่องอีกเยอะแยะมากมายแม่จ้อเล่ามาให้หมด
มีเรื่อง ตอนนั้นมันปวดรักมันมาก มันก็ติดใจ
คนใหม่เหรอ
ไม่รู้คนใหม่หรือว่ามีหลายคนเยอะจำไม่ค่อยได้หรอกเดี๋ยวเล่าถึงไอ้คนนี้
อ่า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  อ่าแต่คนนี้รักมากแล้วไงต่อ
รักมากเราก็เตรียมกับข้าวขึ้นห้องอะไรเตรียมไข่กับข้าวดีๆให้มันนะ
อืม
เราก็เรียกให้มันมากินมันก็ไม่มากินแอบแอเราก็ทิ้งเลยเราก็ทิ้งถังขยะเลยแล้วมึงจะมามันก็มาแล้วเราก็ตบเลยตบหัวตบมันอะมันสู้
อืม อืมเอาละ
มันก็พันผ้ามันถอดเสื้อมันเสื้อทหารนะ
ครับ
พันมันกำลังพันเนี่ยจะต่อยเราอะเราต่อยก่อน
อืม อืม
มันล้มแล้วก็เตะเสยเลยเสิร์ฟทางหน้าแล้วบอกสายกลาง
เปิดสายกลางเลย
เปิดสายกลาง
อืมเอาดิ
เขาบอกไม่มีใครมายุ่งกับเราอยู่แล้วเราบอกเปิดสายกลางมันจะไม่มีใครเตะ
อืม คืออันนี้บนห้องใช่ไหมอืมอืม
ใช่บนห้องแล้วตอนนี้ผัวหลายๆคนเวลาเราเสียท่าพวกเราก็แก่แล้วเราก็ไม่มีแรงกระเทยมันก็เป็นเหมือนนักมวยมันซ้อมออกกำลังกายทุกวันมาอายุ20อ่ะ
ครับอืม
เราก็รู้สภาพพอเราจะเพียงพามปุ๊บไอ้พวกบรรดาผัวก็มาห้ามพอกูได้เปรียบก็ใส่เลยนะไปล็อกไอ้นั่น
อืม
แล้วก็แยกพอแยกปุ๊บเราความโมโหเรายัง อัดแน่นเราก็งัดพื้นปาเก้ด้วยวะในคุกเมียพื้นปาเก้อะ
อ่าฮะ ครับ
มันจะปุ่งๆอ่ะเรางัดก็เดินไปหามันเลย
งัดเอาเพื่อเอาไม้ปาเก้มา
ใช่เดินไปแล้วพอใกล้จะถึงมันเราแบบแบนไม้ซะถ้าเฉาะนี่ก็ตายอ่ะแต่เราแบนไม้
อืม เออ แบนเพื่อให้เป็นหน้ากว้างอ่า
ใช่โป๊ะเลือดนี่ไหลเลยนี่มันก็ร้องไห้เราก็เห็นเราก็สงสารแหละเราก็ใจเย็นแล้วพอเจ้าหน้าที่มาไขห้องมันก็ไม่ฟ้องนะมันวิ่งเข้าในฝ่ายนู่นเราก็สนิทกับหัวหน้าฝ่ายเราก็เรียกพ่อคนนี้นั่นเนี่ยก็สนิทกันมีคนบอกนั่นผัวเจ๊เข้าไปฟ้องแล้วเดินตามแล้วตอบในห้องหัวหน้าฝ่ายอะ
เดินตามไปตบซ้ำอีก
แล้วตอบซ้ำแล้วกำลังมันนั่งเพียบยกมือแล้วตอบโพ
อือหือ
หัวหน้าฝ่ายบอกอีช่ออีเหี้ยมึงทำอะไรอย่างงี้มึงไม่ไว้หน้ากูเลย
อืม
แต่ก็เหี้ยจริงไง
แล้วหัวหน้าฝ่ายไม่ตกใจเหรอ
ก็สนิทกันก็เรียกพ่อพ่ออะไร
อืมอืมอืม
แล้วตอนนี้มันบอกไม่อยู่ข้างล่างเรารักมันนะเราอยากอยู่กับมันใช่ป่ะ
อืม
มันก็หนีขึ้นขออยู่ซอยคนเดียวมันบอกไอสัตว์เดี๋ยวมึงลงมามึงเจอกู มึงเจอกูเราสามารถสั่งที่เราดูแลได้หมดอะ
อืม
ใครมีเรื่องกับเรามันก็โดนอะเขาแพ้ความดีนะในคุกอะจริงนะในคุกน่ะ
ครับที่เขารักแม่จ้อให้เกียรติแม่จ้อคือความดีที่แม่จ้อให้ไปแต่จริงๆนะในข้างในคุกนี่เขาเกรงใจเขากลัวคนดีนะอืม
คนเก่งเขาไม่กลัว ใช่ความดีใช่ เกรงใจความดีกลัวความดีมันไม่ใช่เหมือนข้างนอกข้างนอกกลัวคนเฮี้ย
ครับ ครับ ครับ
เขาไม่กลัวคนเฮี้ยข้างนอกมันเฮี้ยจริงนะข้างนอกนะ
อืม
แพ้ความดีทางไหนก็กลัวความดีแล้วตอนนี้ก็คือตอนหลังก็เขามีเกี่ยวกับการตรวจเยี่ยวตอนนั้นก็เติมด้วย
ก็คือทุกอย่างกันนะเราอะ
จะทุกอย่างเติมแล้วตอนนี้ก็เรียกไปตรวจตอนนี้พอตรวจแล้วก็ มันมีอันน้อยๆอ่ะตรวจเยี่ยวนะครับมีผจรคอยดู
ครับ อืม
เฮ้ยเราเยี่ยวแล้วให้ล้นกลวยมา
ตั้งใจเหรอโอ้โหแสบ
<laughs> ตั้งใจเยี่ยว บอกมึงทำไมเยี่ยวอย่างเงี้ยบอกโอ้ยมันกินมันอันไม่อยู่
แสบจริงๆ อืม
ก็ล่อเต็มก็เหม็นนี่ดิก็ตรวจไม่ได้
โห
เยี่ยนะ
เออ
แล้วตอนหลังก็มีเรื่องหัวหน้าฝ่าย
ยังไงเกิดอะไรขึ้นเรื่องเกิดจากอะไร
แล้วตอนนี้เขาพอจะเงินเราอะ
อืม
แล้วก็คือ
อยู่ดีจะเอาเงินเราได้ไงอ่ะ
เราก็มีรู้อยู่เติมอะแล้วก็ตรวจมาก็เกมต่อคดีนึกว่าล่ะ
อืม
ก็เลยร้องผบ.เข้าไปหาผบ.เขาก็ฟังเราโน่นนี่นั่นเขาก็ตรวจสอบคนโน้นเรียกคนโน้นมาสอบคนนี้มาสอบอะไรมันก็ตรงอย่างที่เราพูดไงเนี่ยก็คือเขาก็ย้ายไม่ต้องเข้าในแดนก็เปลี่ยนสลับจะออกอยู่ไม่ได้อีกจากแดน4จากแดน5ย้ายมาแดน4ต่อ
ถูกย้ายแดนเรื่องอะไรจากการที่เราไปร้องเรียนเจ้าหน้าที่นะ
แดน ใช่ลูกน้องก็มีไงเราก็มาอยู่อีกแดนลูกพี่เก่า
อืม
แล้วก็ขายของต่อ
แดนอะไรแด
แดน4
นสี่
แล้วก็ขายของใหญ่โตแล้ว
ก็เป็นแม่ค้าเหมือนเดิม
ตอนนี้เราก็แบบพออยู่นานเนาะแล้วนี่ก็แบบ ตอนหลังก็คือปี59ประมาณเดือนพฤษภาหรืออะไรเนี่ยจะมีคนไปพูดเขาตอนนั้นเขาจะกำลังบีบ คือแบบพยายามจะ นั่นเรือนจำใหม่อ่ะนึกภาพปะ
กำลัง
ว่าเปลี่ยนผบ.อ่ะก็จะปราบปรามพวกพ่อค้าแม่ค้าปราบปรามหมดให้อยู่ในกฎระเบียบวินัยหมดทุกอย่างเขา
ครับ
จะเข้มมาก
ยุคปากปลาแบบใช่ไหมอืม
ดูปราบปรามอ่ะตอนนั้นอ่ะเขามีคนไปแล้วเขาก็ไปใส่ร้ายเราว่าเรามีโทรศัพท์ก็เทยนี่แหละที่เลี้ยงมันอ่ะเขาก็เลยจับเข้าไปอยู่บนซุปเปอร์แม็ก
ไอ้ต้อก็โดนเคยโดนซูเปอร์แม็กด้วยเหรอ
ซุปเปอร์แม็กสิ7 เดือนกว่าโน่นตอนแรกก็โกรธหมดแหละกูไม่ได้ผิดอ่ะมึงเอากูมาขึ้นเงี้ยโกรธแต่เราทำอะไรไม่ได้มันเป็นนักโทษอ่ะเราอยู่อย่างนั้นอ่ะบุหรี่เราก็สูบอยู่ข้างล่างอ่ะขึ้นไปก็ต้องเลิกดูดมีดูดที่ไหนอ่ะผ้าห่ม3
อืม
ผืนชุดหนึ่งแหนงที่ฟันยาที่ฟันอย่างนั้นน่ะแบบว่าไม่มีอะไรแล้วครีมนวดไม่มีแล้วที่จะขัน
ก็คือว่าเขาเอาจริงเลยเข้มงวดจริงๆเลย
เอาจริง ขึ้นไปอยู่คนนั้นแล้วตอนนี้ก็อยู่ทำสมาธินั่งสมาธินะ
อืม
3 ชั่วโมงโน่นฉันนั่งสมาธิจนแบบร่างกายหายไปเลยเข้าใจเรานับถือศาสนาพุทธ 1,000,000% นะจริงๆที่คำสอนพุทธเจ้าไม่มีความสุขใดเท่ากับความสงบความสงบนี่มีความสุขที่สุด
อืม
นั่งสมาธิร่างหายไปเลยอะ
ร่างหายเลยเหรอ
เนื้อตัวแตกเป็นเสี่ยงเลยนะ
ถึงขั้นนั้นเลยเหรอ เออ
แล้วก็พยายามกำหนดลมหายใจหายวิวแล้วก็มีความสุขว่ะเบา เงี้ย
เหรอ
เราก็ไม่รู้เราเป็นอะไร
อืม
เราพยายามถ้าทำซ้ำก็ทำไม่ได้แหละมันคืออะไรเราก็ไม่เข้าใจนั่นแหละแล้วตอนนี้เราแบบเป็นตั้งขังจิบหายเป็นตั้งขังบนตู้ปลาแม็ก
ตลอดเวลาที่ผ่านมาอยู่มาเนี่ยไม่เคยเป็น
ไอ้เป็น
แต่ไปเป็นประตูแม็กเพราะอะไรอ่ะมันเกิดขึ้นจากได้ไงอ่ะ
ตั้งขังในคุกไอ้จิบหาย ก็ไม่รู้อ่ะเราก็คันมันก็เกาคันเกายิ่งเกายิ่งคันยิ่งคันยิ่งเกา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 ตัวอักเสบ
แล้วมันขยาย
ขยาย
แผ่อานุภาพไปเรื่อย
โอ้ ยแสบคันแสบคันนอนไม่มีความสุขเลยเป็นโบวาโบวายามีทา
อืม
บางทีก็ไปเอายาเขาก็มียาเนาะบอกเขาเนาะมาตามก็ไม่หายเพราะการต่อเกาเราก็พยายามจะแบบหายใจไม่ทั่วท้องละหายใจไม่ทั่วท้องเลยนะเรารู้ตัวเลยว่าพอดีแบบเราก็ได้ข่าวอยู่ว่ามีอะไรนี่นะ เราก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยบอกถ้าได้ลูกได้ออกไปเนี่ยลูกจะเป็นคนดีจะไปดูแลแม่
กดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันทุกแพลตฟอร์มนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ
5 ปี เจอครั้งนี้คือครั้งแรก
ครั้งแรกในหัวสมองตอนนั้นน่ะกูจะได้ออกไปไหม
อืม
กูจะได้ออกไปไหม
ครับ
มันทุกข์ทรมานนะคือข้างนอกอ่ะมันมีทั้งสุขทั้งทุกข์แต่ถ้าเราเข้าไปในคุกปุ๊บมึงตัดสุขทิ้งไป
อืม
มันมีทุกข์และทรมานแค่นั้นแหละสองอย่างทุกข์และทรมาน
อืม ครับ
กับคำว่าอิสรภาพใช่ปะ
ครับ
อิสรภาพนี่สำคัญนะกักขังอ่ะมันไก่อยู่ในสุ่มแล้วอยู่ในนั้นอ่ะมันได้ออกอ่ะจะไปไหนอ่ะ
ราสเบอร์รี่ หอม หวาน เข้มข้น เติมความสดชื่นให้คุณต้อง K&S Thailand